สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาลงเลขเด่น 10 หน่วยบนรัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2567 นะครับ เป็นเด่น 10 หน่วยบนนะครับ 10 หน่วยบนนะครับ ก่อนไปรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนนะครับ เนื้อหาการนำเสนอในวิดีโอนี้เป็นการคำนวณการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลจากงวดที่ผ่านมาเพื่อหาความน่าจะเป็นจากสถิติโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับ 10 หน่วยบนรัฐบาลไทยนะครับ ก็จะใช้สูตร สูตรนี้นะครับ เปิดเลยดีกว่านะครับ สูตรนะครับ สูตรก็จะใช้หลัก 10 หลักหน่วยนะครับ 10 หน่วยบนนี่แหละนะครับ หลัก 10 หลักหน่วยบนบวกกันนะครับ ได้เท่าไรนะครับ วางไว้กลางลบ 1 แต้มบวก 1 แต้มนะครับ4บวก4ได้8นะครับลบ1เป็น7บวก1เป็น8นะครับ ก็เอาอย่างนี้เลยนะครับลบ1บวก1อันนี้2 7กับ9นะครับก็มี7มี9นะ7กับ9ก็เป็น16ได้6 5กับ6นะครับ5 6แล้วก็7 6กับ3เป็น9ก็จะมี8 9 0 9กับ5เป็น4ก็จะมี3 4 5อันนี้ก็เป็น3 2 3 4 2กับ6เป็น8นะก็จะเป็น7 8แล้วก็9 8กับ1เป็น9วางไว้กลางนะครับก็จะเป็น8 9 0 9กับ8 7นะครับเป็น7ก็6 7แล้วก็8 7ก็จะเป็น6 7 8 9บวก0เป็น9นะครับก็จะเป็น8 9 0นะครับแล้วก็งวดที่จะถึงนี้นะครับได้9กับ3เป็น12 1 2 3นะครับ ไปไล่ดูว่ามันมาจริงไหมนะครับมันมาจริงไหมเข้าตรงไหมนะครับก็ อันนี้ได้7ได้9นะครับ อันนี้ได้เท่าไหร่นี่ออก6 3ได้6นะครับ8 9 0ได้9 5ได้9นะครับ3 4 5ออก6 3ได้3 2 6นะครับได้2 8 1มี8 9 8มี8มี9 1 6มี6 7 8 6 7 8 6 7 8นี่มี6อยู่นะ หลักนี้มันเป็นหลักร้อยไม่เอานะครับไม่เอาก็ถือว่าพลาดไปงวดหนึ่งนะครับแล้วก็890ล่าสุดนะครับก็มาที่9 งวดแต่ถึงนี้นะครับ1 2 3นะครับ1 2 3อันนี้คือสถิติของชุดนี้นะครับสถิติชุดนี้ก็มีไปหลักร้อยอยู่1ครั้งนะครับที่6นะครับถ้าเอา4ตัว ก็คงจะเต็มนะครับก็คือมาทุกงวดถ้าเอา4ตัวนะครับ ฉะนั้นงวดนี้ก็อาจจะเป็น1 2 3แล้วก็4ด้วยก็ได้ถ้า4ท่านเด่นนะครับอันนี้คือแนวทางนะครับ10หน่วยบนรัฐบาลไทยนะครับเป็นแบบ3ตัวนะครับแบบ3ตัว นะครับ ก็ สามารถนำไปใช้นำไปตัดนะครับถ้าเราก็ดูแล้วโอเคมันจะมาอีกไหมนะครับสถิติมันสวยหรูทุกสูตรนะครับที่เอามาให้รับชมมันจะสวยหรูอย่างนี้นะครับมันจะออกมาแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าพอไปถึงจริงๆนะครับพอเราจะเอาไปใช้จริงๆนะครับ จะใช้ประโยชน์จริงๆมันจะมาตามที่คาดหวังหรือไม่นะครับตามที่เราคาดไว้หรือไม่นะครับ เราคาดไว้เราก็ คิดว่ามันจะมานั่นแหละนะครับ พอจะเอาจริงมันก็ไปอีกทางหนึ่งก็ได้นะครับ ครับสูตรนี้ก็คงจะเอาไว้เท่านี้นะครับมีสูตรมาเพิ่มเติมให้อีกสูตรหนึ่งนะครับในคลิปนี้ให้เป็น2สูตรเลยนะครับก็ จะเอา เด่นบนตัวเดียวมานะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับมี3ตัวแล้วก็อันนี้เอาตัวเดียวเลยนะครับถ้าตัวเดียวนะครับสูตรมันจะไม่ยาวนะครับเป็นระยะสั้นๆนะครับ 3-4 งวดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับถือว่าสุดยอดแล้ว อันนี้ก็มี ระยะสั้นๆนะครับสูตรก็จะใช้แสนบวกพันสองครั้งแล้วก็บวก1คงที่นะครับ พันแสนพันสองครั้งแล้วก็บวก1คงที่นะครับ อันนี้ได้เท่าไหร่นะครับเริ่มตั้งแต่งวดนี้แหละนะครับ9 9 7 6 2 6นะครับ ก็จะได้9บวก2 7 14บวก1ก็จะได้เลขเด่นที่4นะครับ อันนี้มาร้อยนะครับไม่มา10หน่วยนะมาร้อยนะครับงวดต่อมานะครับแสนก็คือ8นะครับ8พันก็คือ3 3 2เป็น6นะครับ8กับ6เป็น14บวก1เป็น15นะครับเลขเด่นก็คือ5ก็มาที่ร้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับมาที่ร้อยอีกครั้งหนึ่ง งวดต่อมา9นะครับเอา9บวก3 2เป็น6เหมือนเดิมนะครับบวก1เลขเด่นงวดนี้นะครับก็จะเป็น6นะครับก็จะเป็น6อันนี้เริ่มมาแล้วนะครับมาที่หน่วยนะครับว่างที่หน่วยเลยนะครับ ต่อไปนะครับ9บวก0บวก1นะครับ ก็จะเป็น10นะครับก็จะเป็น10ได้0มาหลักหน่วย2ครั้งนะครับ มาหลักหน่วยเป็นครั้งที่2ต่อมา2นะครับแสนบวกพันก็คือ5 2เป็น10บวกอีก1ก็จะเป็น3นะครับก็มาที่หลักหน่วยเป็นครั้งที่1 2 3นะครับก็น่าสนใจนะครับสูตรนี้น่าสนใจ ถึงเป็นระยะสั้นๆนะครับ แต่ว่ามันก็กำลังเดินมาที่หลักหน่วยนะครับอ่ะงวดแต่ถึงนี้นะครับ แสนก็คือ 5 หลักพันก็คือ 0 นะครับ แล้วก็บวก 1 ได้เท่ากับ 6 นะครับ ได้เท่ากับ 6 นะครับ เลขเด่นของเรานะครับ เลขเด่นของเราตัวเดียวนะครับ ตัวเดียว ตัวเดียวน่าสนใจว่ามันมาหน่วยหน่วยหน่วย 3 งวดซ้อนแล้วนะครับ 3 งวดซ้อนแล้ว งวดนี้เป็นงวดที่ 4 นะครับ งวดนี้เป็นงวดที่ 4 มันจะเป็นอย่างไรนะครับ จะมาให้เราไหมนะครับ จะมาแล้วมาที่หน่วยให้เราไหมนะครับ มาที่หน่วยให้เราไหมนะครับ ตอนนี้นะครับ 6 นี้จะมาไหมนะครับ อันที่ผ่านมาเนี่ยมันถูกทั้งหมดแหละนะครับ มันถูกทั้งหมดนะครับ อันนี้มาที่หลักร้อย 5 มาที่หลักร้อยนะครับ 6 มาที่หน่วย 0 มาที่หน่วย 3 มาที่หน่วยนะครับ ขอให้ 6 นี้มาที่หน่วยอีกนะครับ ถ้ามันมาที่หน่วยอีกแล้วก็จับใส่กันกับ 1 2 3 นี่ได้ไหมนะครับ จับใส่ 1 2 3 เลยนะครับ ถ้าจับใส่ 1 2 3 มันก็จะมีอยู่แค่ 3 ชุดนะครับ ก็จะเป็นเขียนเส้นนี้เลยนะครับ 1 6 2 6 3 6 นะครับ 1 6 2 6 3 6 นะครับ มันจะได้ไหมนะครับ อันนี้ก็จับเลขเด่น 10 หน่วยบน กับเลขเด่นตัวเดียวนะครับ ซึ่งมันไม่ชนกันนะครับ มันไม่ชนกัน จับแล้วได้ 3 ชุดนะครับ 1 6 2 6 3 6 นะครับ ก็จับไว้ให้ชมนะครับ ถ้าชอบก็นำไปใช้ประโยชน์นะครับเห็นลอตเตอรี่นะก็เลือกได้นะครับ 1 6 2 6 3 6 นะครับ ก็ถือว่ากำลังดีกำลังเดินนะครับ สั้นๆนะครับ เป็นสูตรสั้นๆนะครับ ก็คงจะฝากไว้เท่านี้ในคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีถูกหวย 2 ตัว 3 ตัว ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 รางวัลใหญ่ๆ มีเงินใช้ไม่ขาดมือคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ